พระมหากัสสปะเถระเจ้าเป็นองค์ประธานในการทำสังคายนา ร้อยกองหลักธรรมหลักวินัย เพื่อให้พวกเรานั้นได้ศึกษาความรู้ต่อมาเพราะสมัยนั้นไม่ได้จดจำจารึกนี่มีแต่สวด ท่องสาธยายต่อกันมานั้นไม่มีการจดจารึก เก่งไหมคนสมัยก่อน ไอ้พวกเรานี่ก็สวดยถาสัพพียังไม่จบอยู่นั่นน่ะ สมัยนั้น บ้านใหม่ได้เจริญนั่นไม่เหมือนที่สมัยที่พ่อพาลูกไปนะ น่ากลัวที่สุดนั่นตอนนั้น เวลาที่เข้าไปปั๊บงูขวางทางแล้ว เวลาที่หลวงปู่เข้าไปปั๊บงูก็อยู่ที่นั่น บอกมัน นั่นอาจารย์กลับมาแล้วนะมันก็เลื้อยเรื่อยๆไปอุ้ยมันรู้จักนะ งูจงอางงูเหลือมนี่เนี่ยงูเห่านี่มันจะรู้จักนะ เวลาเราพูดอะไรปั๊บมันก็ปั๊บ ตรงโน้นบางตัวงูเหลืองูจงอางใหญ่ก็ขึ้นไปบนต้นไม้ต้นไผ่ ขนดคอยดูแลมองดูภายนอกอุ้ยมันฉลาดนะพวกงูพวกนี้นะ พวกวันไหนที่มันอันนี้นะมันก็มารอบๆทางจงกรมแต่ไม่มีงูตัวไหนกล้าข้ามทางจงกรม มันเคารพนะ แม้แต่สัตว์เดรัจฉานมันยังเข้าใจธรรมะ ทำไมเขาจึงเข้าใจธรรมะก็มีพวกทิพย์อยู่ด้วยไง นี่แหละเวลาที่ พวกเวลาที่เทวดาเนี่ย ลงมารวมกันจึงเคารพพระมหากัสสปะเถระเจ้ามากที่สุดเพราะศีลวิสุทธิ สมาธิวิสุทธิปัญญาวิสุทธิขององค์ท่าน เห็นไหมการทำสังคายนา ไม่มีคำว่าขาดตกบกพร่อง ไม่มีเลยที่จะบอกว่าเพิกถอน แล้วบัญญัติเพิ่ม พระเจ้าตรัสแล้วนะเห็นไหมพระมหากัสสปะเถระเจ้าพระพุทธเจ้าเนี่ยห้ามเพิกถอน สิกขาบทที่เราตถาคตได้บัญญัติไว้ นั่น แล้วก็ห้ามบัญญัติเพิ่ม ให้อยู่เป็นปกติแบบนี้ด้วยความเคารพ เหมือนที่ทำสังคายนาครั้งแรกเห็นไหมพระมหากัสสปะเถระเจ้า ประชุมสงฆ์ปั๊บ ห้ามเพิกถอนแม้แต่อาบัติเล็กๆน้อยๆ เดี๋ยวศาสนาอื่นศาสดาอื่น เขาจะตำหนิตีเตียนเราว่าศาสดาล่วงไปแล้วหลัก ธรรมหลักวินัยจางหายมันคอนบุรี เห็นไหมล่ะพระมหากัสสปะเถระเจ้ามาตจันไหมล่ะเก่งไหมล่ะศีลวิสุทธินี่เทวดาจึงเคารพ เราก็เป็นแบบนั้น อยู่ป่าอยู่เขาเราไม่มีว่าขาดตกบกพร่อง แม้แต่ยุงตัวเดียวหรือมดตัวเดียว ไม่มีคำว่า พรากชีวิตในป่า ระดับนั้นหลวงปู่นั้นเทวดาจึงรักเคารพหลวงปู่มาก ไปที่ไหนนี่จึงกระเทือนเลื่อนด้าน เล่าให้ฟังไม่ได้เล่าไม่ได้เล่าให้เชื่อคือเล่าให้ฟัง เล่าสู่กันฟังเพื่อปกป้องหลักธรรมหลักวินัยร่วมกัน เทวดาในหมู่โลกธาตุแสงโกจักรวาลเนี่ยอย่าลืมนะว่าเขาเคารพพระที่ทรงพระวินัยสมบูรณ์บริบูรณ์ ศีลบริสุทธิ์ ถ้าพระรูปใดศีลบริสุทธิ์เทวดาในหมู่โลกธาตุแสงโกจักรวาลจะบอกต่อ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 กันไปมีมหาบพิตรท้าวสักกะท้าวมหาพรหมท้าวเจ้าตัวมหาราชทั้งสี่เป็นต้นที่เคยปฏิบัติอุปถากพระพุทธเจ้าคณะสงฆ์สาวกหรือพระมหากัสสปะเถระเจ้ามา อย่าลืมนะลูกนะ อย่าบอกพวกเธอว่า จะไปประกาศจะไปประกาศว่าข้าพเจ้านี่มีเทวดาอารักษ์อย่างนั้นอย่างนี้ทั้งที่ยังกินข้าวอยู่ กินข้าวแรงอยู่ กินลาบเลือดอยู่ยังจับเงินจับทองอยู่ยังใช้จ่ายเงินทองอยู่ไม่มีทางไม่มีทางไม่มีทาง พระเจ้าตรัสแล้วหนึ่งไม่มีสอง ถ้าศีลไม่บริสุทธิ์แล้วไม่มีทางแล้วที่เทวดา จะมาปกป้องดูแลรักษา ยกเว้นเทพบุตรมารเทพธิดามารได้ แต่จะให้เป็นพวกเทวดาสัมมาทิฏฐิเทพบุตรเทพธิดาสัมมาทิฏฐิไม่มีทาง เพราะพวกนี้เป็นกลุ่มที่ร่วมกันทำสังคายนาในสมัยพุทธกาล เขาจะดูแลปกป้องพระพุทธศาสนาต่อมาต่อมาจนถึงปัจจุบันถ้าพระรูปใดทรงธรรมทรงวินัยทรงใจบริสุทธิ์เขาจะเข้าไปดูแลปกป้อง ยิ่งเป็นพระป่าอยู่ป่าอยู่เขาเปพระมหากัสสปะเถระเจ้าเขายิ่งรวมกลุ่มเป็นพลังใหญ่ อย่างนั้นหลวงปู่จะฝันเลยเขาจะเข้าฝันที่จะ ให้เขาจะเข้าฝันหลวงปู่เพื่ออาราธนานิมนต์หลวงปู่ออกสงเคราะห์โลกเลย ระดับไหนล่ะ อย่างนั้นเขาจะเข้าฝันหลวงปู่ให้อัดกำลังขึ้นสู่เทวโลกเพื่อ ให้เทวดามีพละกำลังต่อสู้กับพญามารเหรอ ต่อสู้กับจอมอสูรเหรอ ในสมัยที่เราจำพรรษาอยู่ที่วัดป่าวิเศษชัยราม นั่นก็เล่าให้ฟังนะขนาดฝันนั่น อันนี้ก็เช่นเดียวกัน มีอะไรเกิดขึ้นปั๊บฝันปั๊บแล้ว มีอะไรเกิดขึ้นฝันปั๊บแล้วพวกเทวดาเข้าฝันตลอด ป่า ที่เป็นป่าที่สมบูรณ์บริบูรณ์ที่เราเห็น ที่เหมือนกับจิตวิญญาณรวมกันหรือเทวดารวมกันเราก็เห็นนี่แหละที่เราพูดให้ฟังบ้านใหม่และเจริญสะดือดง ภาวนาดีมากเราจึงอยู่3 ปี 2 พรรษา เขาจะวัดนับว่า2 ปีก็ไม่ถูก เหลืออีก 2-3 วันนั่นมันก็จะถึงปีพ.ศ. 2547 ตอนนั้นปีพ.ศ. 2546 เดือนธันวาคม เป็นวันที่28 29นี่แหละประมาณนี้แหละ เราไปนั่นไปปั๊บก็ถือว่าเป็นเดือนคือปีอื่นอยู่ไงปี 46 พอไม่กี่วันก็ปี47นั่นแหละปี47ได้จำพรรษาจนเลยไป48ยังโปรดพวกวิญญาณโปรดพวก เทวดาไม่หมด ยังกระเทือนเลื่อนลั่น มาจารย์ไหมล่ะ ดูวันนี้เป็นไงไม่ทราบเราก็ไม่ได้ขึ้นไปหลายปีแล้วไปแล้วก็ไม่ได้ไปจุดนั้นก็ไม่แน่ว่าปีนี้ถ้ามีโอกาสก็จะไป บ้านใหม่ได้เจริญลองดูก่อนนะลูกว่าจะมีโอกาสไหม เพราะคิดอยากจะเอาสถานที่นั้นออกมาเผยแผ่ เพราะอยู่ตั้ง2 ปี หนึ่งภูหมู่เมืองนะอีกละอ้าวผาแม่แก้วละผาแม่แก้วอยู่ไม่นาน แต่ว่าก็เป็นสถานที่ที่มหัศจรรย์อีกละ อยากจะเอาสถานที่ต่างๆออกมาเผยแผ่ ให้เห็น จากไม่ได้มีความตำหนิเราว่าเป็นเพียงแต่คำพูด สะดือดงเป็นยังไงบ้านใหม่และเจริญไหนบอกว่ายิ่งใหญ่อลังการสมัยนี้เป็นยังไง ผาแม่แก้วเป็นยังไง ภูเมืองนะเป็นยังไง สถานที่ที่พอไปได้ที่จะจับภาพนั้นออกมาให้เห็น เพื่อสิ่งที่ค้างคาในใจของผู้ที่ได้ยินได้ฟังจะได้ยุติลง ไม่ประมาทเราอีก โอ้ยหลวงพ่อน้อยพูดเอา ไม่มีหรอกก็เหมือนถ้ำที่วดึงนั่น ก็บอกว่าไม่มีไม่มีไม่มีใน Google มันก็ไม่มีใน Google ที่ ไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยวนี่ นั่นผาไม่แก้วก็ไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยว ถ้ำทิวดึงก็ไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยวแต่ถ้ำทีวดึงเอ้ยถ้ำ ไอ้ทีวดึง ตอนนี้ทิวดึง มีที่ท่องเที่ยวไอ้เป็นที่ไม่ใช่ที่ท่องเที่ยวทิวดึงนี่ แต่ถ้ำดาวดึงเลยไปอีกเป็นสถานที่ท่องเที่ยว ถ้ากดใน Google ลูกเขากดดูเนี่ยมันก็จะเห็น ถ้าตรงไหนเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเราไม่ไป ยกเว้นมีเหตุ ก็เหมือนลี่เจียงั้น เราไปนั่น ก็เพราะเราอยากจะเห็นว่า ทหารญี่ปุ่นตาย ในสงครามโลกครั้งที่สองเยอะๆจริงหรือไม่ ที่เราไปนั่น ไปเพื่อโปรดวิญญาณ ตรงไหนล่ะที่ตรงคนตายเยอะๆจิตวิญญาณจะยึดถือจุดนั้นอยู่ยิ่งสงครามแล้วยิ่งสมควรที่จะไปโปรดเขา ตายกองกันอยู่นั้น สงครามในสมัยก่อนก็เหมือนที่อันนั้นเราก็ไป ว่างๆก็จะพาลูกไปอีกอยู่ อนุสรณ์ดอนเจดีย์ ยุทธหัตถีของ พระนเรศวรมหาราชไปแล้ว โอ้ยเอาเท้าลงพื้นนี่โอ้ยจน เรียกว่าดึงเท้าไม่ขึ้นเหมือนกับมีอะไรมาดึงขาเรานี่แหละ ดอนเจดีย์ สถานที่ตรงนั้นโอ้ยมันกว้างใหญ่นะลูกนะ ในสมัยก่อนนะเดี๋ยวนี้เป็นไงไม่ทราบนะอันนี้เราไปปีพ.ศ. 2544ถ้าจำไม่ผิดนะปีพ.ศ. 2544เราอยู่จุดนั้นปีพ.ศ. 2544ถ้าจำไม่ผิดนะลูกนะจากนั้นปีพ.ศ. 2545ก็ได้มาจำพรรษาอยู่ที่วัดป่าวิเศษชัยรามปีนั้นปีพ.ศ. 2544นะถ้าจำไม่ผิดนะ ไปนี่แหละ ดอนเจดี โอ้ยไม่เคยเห็นนะลูกนะก็จะเป็นนี่ที่ไอ้อะไรล่ะที่ มันน่าทึ่งก็คือไอ้อะไรล่ะพิพิธภัณฑ์นี่นะ ตรงนี้ก็มีหมวกมีดาบมีอะไรสมัยก่อนนะนี่เป็นไงไม่ทราบนะ ตอนนั้นว่าเราลงเทพเราว่าจะพาลูกไป เราก็เลยว่าโอ้ยไม่มีเวลาก็เลยตีรถเข้ากรุงเทพเลยแต่ปีนี้ลองดูก่อนนะ ถ้ามีโอกาสก็ซัดไปโน่นแล้วเพราะเราไปมาแล้ว โอ้ยขนลุกขนชันนะเราเป็นอย่างนั้นสัมผัสไว้ เพราะเราอยู่ป่าอยู่เขาตลอดนี่ออกจากป่านั่นออกจาก ถ้ำทิวดึง ใช่ละปีพ.ศ. 2544ออกจากถ้ำทิวดึง ครูบาอาจารย์รูปนั้นขอโอกาส ให้ไปกินของเปรี้ยวของหวานที่วัดท่านบ้างเราก็เลยไปกับหมู่เอารถมารับเป็นครั้งแรกที่เรานั่งรถละ ออกจากนั้นปั๊บก็เข้าไปดอนเจดีย์ นั่นแหละยุทธหัตถี เนี่ยอาจารย์เคยเห็นไหม แต่ไม่เคยเห็นว่าจะพาไป โอ้ยว่า คนตายไม่ธรรมดานะ ในสมัยที่ยุทธหัตถีนั่นว่า โอ้ไปปลุกวิญญาณหน่อย ผมเชื่อใจท่านอาจารย์เราก็เลยไปนั่นแหละ อันนี้ยังไม่ได้ไปนานแล้วหลายปีแล้วตั้งแต่ปีพ.ศ. 2544เดี๋ยวนี้ก็ปีเท่าไหร่67แล้ว ไม่แน่ว่าปีนี้ออกพรรษาแล้วก็จะแวะไปอยู่ <laughs> ไม่อยากจะอะไรล่ะทบทวนความเก่าความหลังไงแต่สิ่งที่ต้องการอยากจะให้พวกเราเห็นนี่คืออยู่ในชีวประวัติผาไม้แก้ว อยู่ในชีวประวัติยังไม่ได้คือยังไม่ได้ไปเอาออกมา หูเมืองนะนี่ในชีวประวัติก็ยังไม่ได้เอาภาพสดๆร้อนๆออกมา นั่นแหละแล้วก็สะดือดง วัดก็ไอ้บ้านของเจ้าออดยังไม่ได้เอาภาพสดๆออกมาแต่นี้เป็นไงไม่ทราบนะได้ยินว่า เวลาที่เราเข้าไป ตามรอยธรรมปั๊บเสร็จเรียบร้อยเกิดพายุหมุนใหญ่คือเราออกมาแล้ว เหมือนกับห้ามไม่คนเข้าไปอีกพายุหมุนตรงนั้นพอดีตรงที่หลวงปู่พักนะ ต้นไผ่เยอะๆที่ลูกเห็นม้วน เหมือนกับลมพัดให้รวมตัวกันหมุนกองกันอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวนี้เป็นไงไม่ทราบนะหรือไฟไหม้แล้วก็ลืมถามเจ้าออดนะเจ้าออดก็มาปีนี้ก็เลยลืมถาม ว่างๆปีนี้ก็ว่าจะโอ้ยไปหลายจุดอยู่นะ นี่นเสียดายนะลูกนะ บ้านเราแก่ชราภาพ สุขภาพร่างกายไม่ค่อยดีและทัพของเราก็เริ่มแตก ลูกศิษย์ลูกหาแตกแยกสามัคคีกัน ไม่สามารถที่จะออกไปสงเคราะห์สงหาโลกได้เหมือนตั้งแต่ก่อน น้ำท่วมก็ไม่ได้ไป จุดต่างๆที่เขาไปช่วยเหลือสังคมก็ไม่ได้ไป โครงการสะพานบุญเดผู้ที่ยากไร้และอนาถาก็ไม่ได้ทำ ก็เพราะว่านี่ทับแตกแล้ว ไม่มีแล้ว มีกี่คนนี่ก็นั่งก็จะมี 2-3 คนแค่นั้นแหละ นั่นก็ตาไม่ดีแล้วขาไม่ดีแล้วเบาหวานกินแล้ว นานๆทีเจอกันครั้งหนึ่ง บางทีวันพระวันหนึ่งก็เจอกันครั้งหนึ่ง เจอแล้วก็รีบกลับ นี่คือความเสื่อม ไม่เหมือนตั้งแต่ก่อนนะดูนะตั้งแต่ก่อนนี่โอ้ยไม่ได้เป็นอย่างนี้ เมียอยู่ผัวไปทำงานผัวอยู่เมียไปทำงาน ช่วยกันคนละไม้คนละมือบางทีก็อยู่ทั้งผัวทั้งเมียบางทีก็อยู่ทั้งครอบครัว เป็นปึกแผ่นแน่นหนา ไปไหนก็สบายที่เพราะคนอยู่เป็นปกตินี่ปุ๊บปั๊บไปแล้วไปวันนี้ว่างไปโน่นแต่ทุกวันนี้ทำไม่ได้แล้ว ระลึกถึงอดีตก็เลยเล่าให้ฟัง แต่เรานี่ไม่ได้สกทานนะลูกนะเราเป็นปกติของเรา เราไม่มีคำว่าเสื่อมและไม่มีคำว่าเจริญ เราเป็นปกติด้วยความเคารพเทิดทูนในพระรัตนตรัย ไม่มีคำว่าเสื่อม ไม่มีคำว่าเจริญพอก็คือจบตรงนั้น นั่นก็เลยเล่าให้พวกลูกพวกหลานฟังถึงสถานที่ภาวนา ซึ่งเป็นสถานที่ที่เหมาะแก่การ ทำจิตภาวนาของพระผู้ที่หวังมรรคหวังผลหวังหลุดหวังพ้นก็เลยเล่าให้ฟังในสถานที่มหามงคลบ้านใหม่ไร่เจริญบ้าง ถ้ำทิวดึงบ้าง แล้วก็ผาไม้แก้วบ้าง รวมไปถึงไอ้ภูเมืองนะรวมโอ้ยสารพัดที่ไป แต่บางจุดเราก็ไปไม่ถึง สงสารลูกเพราะว่าขาแข้งขาลูกไม่ดีแล้วพวกนี้ก็ปกตินะ พอหมอแดงนวดให้ปั๊บอุ้ยหายตั้งแต่โน่น เดินเหินได้อย่างสบายไปไหนมาไหนปกติก็เลยว่าถ้าเกิดว่าเราแก่กว่านี้ไปไม่ได้มันจะลำบาก เวลาว่างๆก็จะพาลูกปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไปนั่นบ้างไปนี่บ้างเพื่อเอาสถานที่มหามงคลออกมาเผยแผ่ในปัจจุบันจะได้ทราบข้อมูลต่างๆยิ่งถ้ามีอะไรล่ะสัญญาณที่จะไลฟ์สดได้ยิ่งดีถ้าไม่มีสัญญาณก็จะถ่ายภาพวิดีโอไว้ปั๊บแล้วให้เอาลูกเอาไอ้ภาพนั้นมาเผยแผ่ในภายหลัง แต่มันก็ไม่ดี ไม่ดีแบบนั้นเพราะมันไม่สดๆร้อนๆสดๆร้อนจะเห็นไงมันเข้มข้นนี่สดๆร้อนๆมันจะเห็นนี่ เพราะว่าถ้าจะถ่ายวิดีโอปั๊บปั๊บปั๊บเอามาเผยแผ่ในภายหลังก็จะบอกว่าโอ๊ยตัดต่อเอา เนี่ยใครก็ทำได้ตัดต่ออย่างนั้นตัดต่อภาพเดี๋ยวจะบ้าอีกเป็นบาปเป็นกรรมเฉยๆนี่ไม่มีนะลูกนะ เราทำขึ้นนี่เราทำเพื่อประเทศชาติบ้านเมืองเพื่อศาสนาเพื่อสถาบันเราไม่ได้ทำเพื่อเรา อย่างนั้นโครงการต่างๆงานต่างๆที่เราทำเพื่อเป็นจิตอาสา เราอยากเห็นลูกศิษย์ลูกหารวมกันที่ปรารภธรรมนี่นะอยากจะเห็นลูกศิษย์ลูกหารวมกันเหมือนตั้งแต่ก่อน ไม่อยากเห็นการแตกแยกสามัคคีตามที่เห็นในปัจจุบันเหลือยังไม่กี่คนคนเท่าไหร่ละสมัยก่อน นั่นแหละ ชุดชมรมแม้แต่ชุดดำนี่50 60เดี๋ยวนี้เหลือกี่คน 4-5 คน นั่นก็ขาเป๋แล้ว ใครแล้วก็เป็นโรคเบาหวานแล้วอุ้ยสารพัดที่เป็นก็เลยเล่าให้ฟังที่พ่อเล่าพ่อพูดถึงต้องการเห็นความสามัคคี เนี่ยความสามัคคีเกิดปั๊บ ลูกเอ้ยไม่ต้องไปจำเป็นต้องพูดเรื่องอื่นละไม่จำเป็นต้องไปอะไรล่ะพูดเรื่องด่าคนนั้นด่าคนนี้ล่ะเพราะพร้อมหมดแล้ว ไม่ต้องไปตำหนิตีเตียนลูกละเพราะลูกพร้อมแล้ว เอาตัวอย่างที่ดีนี้มีค่ากว่าคำสอน อยากเห็นการรวมตัวของเราลูกศิษย์ลูกหาเหมือนตั้งแต่ก่อน แต่คงเป็นไปไม่ได้พ่อจะใช้คำนี้ คงเป็นไปไม่ได้หรอกก็ดังที่เห็น เพราะความเสื่อมศรัทธาจะเกิดขึ้นตลอดตลอดแล้วก็จะซึมซับเข้าสู่ที่ใจของลูกตลอดตลอดจืดจางหายไปเหมือนควันบุหรี่ พระมหากัสสปะเถระเจ้าแม้นพระองค์นั้น จะรักษาหลักพระวินัยไว้หมดเพื่อต้องการให้ลูกให้หลานเหมือนพระพวกเรานี่ดูแลปกป้องมันก็ไร้ผล ผลสุดท้ายก็จางหายเหมือนควันบุหรี่เหมือนพระมหากัสสปะเถระเจ้าปรารภแก่สงฆ์จริง นี่มันจางหายเหมือนควันบุหรี่แล้วนี่ หลักธรรมหลักวินัยจางหายเหมือนควันบุหรี่ความศรัทธาในกูในบาก็จางหายเหมือนควันบุหรี่แล้ว ดังที่เห็นนี่เป็นเหมือนหลวงปู่พูดจริงไหมล่ะ มันก็เป็นอย่างนั้นอ้าวว่านี่มีไม่กี่คนแล้วสมัยก่อนเต็มปุ๊บบนศาลาล้นศาลาออกไปเดี๋ยวนี้หลงเหลงแล้ว มีแค่นั้นนี่คือความเสื่อม จางหายมันควันบุหรี่ เพียงพูดให้ฟังเพื่อเป็นอุทาหรณ์สอนใจของลูกหลานทุกคน กลับเนื้อกลับตัวใหม่ได้ไหมเป็นไปไม่ได้หรอกยิ่งจะเสื่อมไปเรื่อยๆเสื่อมไปเรื่อยๆผลสุดท้ายก็จืดจางหายไปเลย เราก็ไม่ว่านะเพียงพูดให้ฟังนี้ก็เป็นธรรมชาติธรรมดาแห่งความเสื่อมและความเจริญเพราะผู้ที่มีกิเลสหนาตัณหาหยาบย่อมที่เป็นอย่างนี้แต่หลวงปู่นี่เดินมรรคอยู่นี่หวังมรรคหวังผลหวังหลุดหวังผลนี่ไม่มีคำว่าที่จะให้เสื่อม ถ้าบอกว่าเจริญตามสมมติก็เจริญไปเรื่อยสูงขึ้นไปเรื่อยสูงขึ้นไปเรื่อยจนถึงที่สุดไม่มีคำว่าเสื่อมและไม่มีคำว่าเจริญหลงก็ไปโน่น แต่พวกเรานี่ย่อมมีเสื่อมมีเจริญเป็นของธรรมดาธรรมชาติถ้าสามารถปรับเนื้อปรับตัวใหม่ได้ก็ดีลูก ค่อยเป็นค่อยไปค่อยถูค่อยไถเพื่อยังบุญกุศลให้เกิดอยู่ตลอด บาปอกุศลก็จะค่อยล่วงไปล่วงไปและอันตรธานหายสิ้นไปเหลือไว้แต่กองบุญกองกุศลที่เพิ่มพูนพอกพูนหมายถึงคุณงามความดีหรือความเจริญไงที่เจริญรุ่งเรืองด้วยบุญด้วยกุศลต่อไปต่อไปฟังพิจารณาไตร่ตรองแล้วนำไปประพฤติปฏิบัติลูกก็จะเป็นผู้ที่สร้างบุญสร้างกุศลได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยขอโมทนาด้วยสาธุ